สวัสดีครับ YouTube Channel นะฮะอย่าลืมเข้ามาแล้วกดติดตามให้กระผม MotorBee ด้วยนะครับ เห็นกันฉากแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับ เกิบนะฮะภาษาเหนือเรียกว่าเกิบนะฮะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่ารองเท้านั่นเองนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ผมไว้ใช้ทำงานนะครับ สั่งอุดหนุน บ่อยมากแล้วก็ราคาถูกและทน เดี๋ยวมาดูว่าคืออะไร นะฮะถูกมากๆนะฮะแล้วก็ทน อาจจะแต่คนอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันแลดูแบบเหมือนของก๊อปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับ ดูคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่ผมสั่งอันเนี้ยบ่อยมาก เพราะมันใช้ได้นานมากนะฮะโอ้แต่ <laughs> ขนส่งรอบนี้มาไม่ได้น่าประทับใจครับ Gold City ครับ กล่องยุบครับมีกล่องยุบ เปิดอย่างนี้เลย นะฮะ สั่ง บ่อย นะฮะแต่มันก็ใช้ดี นะครับ เป็นรองเท้าไว้ใช้ทำงานนะครับ มาครับ ว้าว นี่ครับ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องหน่อย นะครับ มาดูครับ มันก็จะมีแรงบันดาลใจจากยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่มันคือแบบ คนอื่นใช้ยังไง อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ผมรู้สึกผมใช้ยี่ห้อนี้โคตรทนเลยครับท่านผู้ชม และให้ดูเนื้องานของเขานะครับ ตัวนี้ปกติผมจะสั่งเป็นแบบสีขาว นะครับ แล้วก็ แถบเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยเป็นสีดำแต่รอบนี้นะครับ สั่งเป็นดำล้วนหมดเลยนะครับ ผมเชือกก็สีดำนะครับ ปกติเชือกจะเป็นสีขาว นะฮะอันนี้มีกันชื้นมาให้ นะฮะโอเค แล้วดูเนื้อผ้าเนื้อใน US Groves เบอร์40ตีนผมนะฮะ เอ้ย เท้าผมพูดจาไม่ไพเราะเลย ก็ดูนะฮะ นี่เชือกผมเชือกออกก่อน นะฮะ อันนี้เป็นการเย็บ งานก็ถามว่าละเอียดดีไหม มันก็ เนาะ ตามราคา100กว่าบาทนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูสั่งมา100กว่าบาท นะฮะ แล้วคือใช้อ่ะต่ำๆเป็นปีนะฮะ แล้วมีคำว่า Made in Thailand นะฮะ Gold City นี่เป็นแบรนด์รองเท้าคุ้นหูของนักเรียนไทยหลายๆคน นะฮะ ดู แล้วก็ผมใช้คือแบบสมบุกสมบันมากเมื่อปีที่แล้วมันมีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1เลยสั่งมาคู่หนึ่งสลับกันใส่ นะฮะ ไม่ได้แบบใส่พังไปคู่ๆนะฮะพังให้มันพร้อมกันคู่ๆเลย <laughs> นี่ครับไม่ถึง200ครับจ่าย200มีทอนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น Gold City งานแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ดูความเก็บ ความเนียบ ของเนื้องาน ใครอาจจะสงสัยว่าพี่กาวด้านข้างมันทนไหม อู้เหนียวมากครับ ค่อนข้างจะเหนียวสังเกตเห็นอะไรไหม นี่ครับให้ดูรอบๆนี่เนื้องานภายใน นะฮะแล้วก็จะมีมันมี number ด้วยแก้ว นี่ครับ มีเหมือนกัน Gold City ของแท้ นะฮะ Thailand ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนามบัตรแล้วกัน นี่เขาขายตามป้ายนะฮะ200 กว่าบาทแต่ที่ผมสั่งซื้อถูกกว่านี้นะฮะ เป็นโปรโมชั่นของเขาว่ากันไป ดูรายละเอียดมีครบหมดครับ Gold City Footech Made in Thailand ก็ถือว่าแรงบันดาลใจแล้วกันนะฮะ ก็เผื่อคน อยากได้รองเท้าราคาประหยัดนะครับทรงแบบนี้แหละนะฮะ ทรงแบบ Converse อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือพื้นเนี่ยโคตรแน่นเลยนะ เหนียวมากสมญานามของคำว่า Gold City อะครับผม นะเพราะเราใช้กันเด็กเราคุ้นเคยในเรื่องของพื้น อยู่แล้วถือว่าโอเคแหละนะฮะ ผมก็ถือว่าใช้ทนนะครับดูคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับแต่พื้นเนี่ย ตรงนี้มันดูแข็งๆนิดนึง นะฮะดูแข็งนิดนึง แกะให้ดู นี่เนื้อพื้นลอกข้างในนะครับ จะมีคำว่า Gold City อยู่ นะฮะอันนี้เป็นรอง แต่มันก็ไม่ได้แข็งมากมันนุ่มอยู่ เพราะว่าถ้าเทียบกับคู่เก่าผมใช้มานี่คูแบบ สมบุกสมบันแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะแต่มานี่ก็ สุดยอดครับการใช้งาน รองเท้าในราคาประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ MotorBee สวัสดีครับ